ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Cooking Simulator ต่อนะครับ กับภัตตาคารหมาไม่แหลกและผมเชฟตาลไม่หวาน วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดกะเพรานะครับของน้องคนนี้เลยกะเพราเป็นเมนูที่ง่ายมากๆ แล้วก็สิ้นคิดนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักแล้วก็เคยกิน ขั้นตอนแรกให้เราไปเตรียมเครื่องเทศก่อน กะเพราต้องมีความเผ็ดนิดนึงนะครับ ผมจะเอาพริกขี้หนูนะครับหนึ่งเม็ด ต่อมานะครับกระเทียมหนึ่งกลีบ และที่แน่นอนนะครับกะเพราก็ต้องมีใบกะเพรานะครับ เราเอามาเยอะๆเลย แต่กะเพราของประเทศไทยนะครับเขาไม่ใช้ใบกะเพราเขาใส่ถั่วฝักยาวครับ ได้แล้วหนึ่งต่อมานะครับ เราต้องไปเอาหมู หมูจะเป็นหมูสับหรือหมูบดก็ได้นะครับ แล้วก็ไข่ดาว นี่เลยหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์เก้าเก้าเรามาหั่นเครื่องเทศกับผักก่อนนะครับเทลงเขียงเลย ให้เราหั่นเฉียงนะครับ อย่าหั่นแบบเป็นแนวตัดขวางตรงนะครับ หั่นเฉียงขึ้น โอเค สวยงาม แล้วก็กระเทียมนะครับ อ่า เรียบร้อย เทคืนจานนะครับ อันนี้เราจะเอาไปผัด แล้วก็ต่อมาครับ หมู มันเป็นหมูบดนะครับ แต่ผมจะหั่นให้กลายเป็นหมูชิ้น เรียบร้อย สวยงามมากครับ อุ่นเตาไว้พลางๆนะครับ อย่าใช้ไฟแรงมาก แล้วเราก็ไปเอาซีอิ๊วขาวและน้ำมันหอย พอไฟเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราเทน้ำมันพืชนิดนึงพอนะครับ อย่าเยิ้มเกินไป ให้อยู่บนน้ำมัน มันจะหอมมากๆ หยิบอาวุธครับ ดาบคู่ ผัดเลยครับ พอกลิ่นกะเพรากับกลิ่นพริกเริ่มออกนะครับ ให้เราเทซีอิ๊วหวานกับน้ำมันหอย โอเค ผัดต่อเลยครับ เรียบร้อย แล้วเราก็เขี่ยกลับลงบนจานเลยครับ อืม ดูหอมและน่ากินมากๆเลย อันนี้สูตรพิเศษนะครับ จะมีผลึกทรายนั่นก็คือแก้วครับ เพิ่มแคลเซียม เสร็จแล้วหนึ่ง เรามาต่อที่ไข่ ทำไมไข่มันดู มันดูลอยๆ เห็นไหม มันไม่ราบกับเตา ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบกะเพราแบบว่าไข่แดงเยิ้มๆ มันจะอร่อย เจาะไข่แดง
Nope.
เจาะไข่แดง
Nope.
ผมว่าไข่ดาววันนี้น่าจะใส่เกาะบวกสิบนะครับ พอไข่ดาวได้ที่แล้วอย่าลืมเหยาะแม็กกี้นะครับ สวยงาม หลังจากที่เราผัดกะเพราเสร็จแล้ว ทอดไข่ดาวเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปตักข้าวสวย ในเกมนี้ไม่มีข้าวสวยนะครับ แต่ผมจะหาอะไรขาวๆกลมๆแทนข้าวที่เหมือนใส่ไปในถ้วยและคว่ำลงจานกลมๆนะครับ นี่เลย อันนี้คือมอสซาเรลล่านะครับ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาผมทำซีซ่าสลัด และบอกว่าไม่มีมอสซาเรลล่า ปรากฏว่ามันซ่อนอยู่นี่ครับ กลมๆ นี่เลยครับ ข้าวสวยเปล่า ยี่สิบบาท จากนั้นให้เราแต่งหน้านะครับ เอาไข่ลงไปก่อน วางข้างๆตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาใบกะเพราวางตกแต่งข้างๆครับ หนึ่งอัน สองอัน สวยงามครับ แล้วก็หมูชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคครับ อีกชิ้นไม่ใส่ครับ จะแอบกินเอง แล้วเราก็ราดกระเทียมกับพริกขี้หนูนะครับ ลงไปตรงหมู โอเค ปกติกะเพรานี่มันจะมีน้ำเยิ้มๆนิดนึงนะครับ เหมือนน้ำน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาว เราจะราดไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความสวย สวยงาม แต่มันจะดูหรูกว่านี้และคิดจานละ สองร้อยห้าสิบ บาทได้เหมือนโรงแรมห้าดาว ต้องเพิ่มอะไรรู้ไหมครับ แตงกวาครับ เหมือนเดิมเราจะไม่ตัดแนวขวางตรงนะครับ ต้องตัดเฉียงขึ้นครับ เพิ่มความหรู ชืบ นี่เลยนะครับ บางๆ บางๆ ชืบ สวยงาม ชืบ นี่เลยครับ ชืบ อุ๊ย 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 ไม่โดน ชืบ ใช่ครับทุกคน ผมไม่ได้มีความสามารถพิเศษซามูไรอะไรหรอกครับ ผมใช้ฟังก์ชันหยุดเวลานะครับ ที่อยู่บนจอคอมพิวเตอร์ตอนนี้ ชืบ ชืบ บางกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ ชืบ ชืบ โอเค มาแล้วครับ สวยงาม นี่เลย เอาชิ้นบางๆนะครับ วางตกแต่งข้างๆ ตรงขอบจานครับ สอง แล้วก็ สาม สวยงาม นี่เลยครับ ผัดกะเพราหมูชิ้นนะครับ อยากอัปเกรดมากกว่านี้ไหมครับ ผัดกะเพรารวมมิตรครับ แค่เราไปหยิบกุ้งมาเพิ่มอีก สาม ตัว แค่ใส่ของทะเลลงไป เขาก็เรียกว่าผัดกะเพรารวมมิตรแล้ว เพิ่มกุ้งลงไป เรียบร้อยครับ ผัดกะเพรารวมมิตร แต่มันยังรวมมิตรไม่มากพอครับ รวมมิตรจริงๆ เราต้องใส่ทูน่า ปลา ไส้กรอก อกไก่ เนื้อวัว เป็ด ปลากระพง ปีกนก หางจิงโจ้ หูฉลาม ปีกเพนกวิน เนื้อจระเข้ ขนสิงโต เนื้อยีราฟ ไวน์แดงเพิ่มความหรู เบียร์จากเยอรมัน น้ำแร่จากแอตแลนติส น้ำมะนาวจากวากันดา น้ำแดงจากป้าเจงเยาวราช เลือดค้างคาวจากหูฮั่น ไฟเซอร์จากอเมริกา ตบท้ายด้วยซีโนแวคของไทย นี่แหละครับที่เขาจะเรียกว่ารวมมิตรจริงๆ ไม่ใช่ใส่แค่หมูกับกุ้งสองสามตัวเรียกกะเพรารวมมิตรคิดจานละสองร้อยครับ สรรหาวัตถุดิบอย่างดีของแต่ละประเทศ ฮัลโหลครับ ครับเฮียครับเฮีย สิ้นเดือนนี้คืนจริงๆครับ ใช่ครับ ตอนนี้กำลังขยันมากเลยครับ ผมถ่ายทอดสดทุกวันพุธกับวันศุกร์หกโมงเป็นต้นไปครับ ที่ช่อง Thai Can Doo ได้ครับเฮีย เดือนหน้ามีคืนแน่นอนครับ อย่าลืมกด Like subscribe นะครับ อยากให้ทำเมนูอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างตอนนี้ได้เลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ